ถึงเวลาทำอาหารเย็นแล้ว วันนี้แนนทำงานบ้านตั้งแต่เช้าเลย พอเสร็จจากงานบ้านก็ไปตัดต่อคลิปที่ค้างไว้เมื่อวาน ตัดเสร็จโหลดคลิปลงช่องเรียบร้อย ถึงเวลาเข้าครัวทำอาหารเย็นแล้วค่ะทุกคน เย็นนี้แนนอยากกินน้ำพริกกะปิ ไม่ได้ทำมานานแล้ว อาทิตย์ที่แล้วแนนไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต เห็นผักลดราคาหลายชนิด แนนก็ซื้อมาตุนไว้เยอะพอสมควร เย็นนี้แนนก็เอาออกมาแบ่งทำอาหาร แบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งแนนจะเอาไปผัดใส่เบคอน อีกส่วนแนนจะเอาไปลวกกินกับน้ำพริกกะปิ มีน้ำพริกกะปิก็ต้องมีไข่เจียว จัดแบบอร่อยครบสูตรไปเลยค่ะทุกคน ตัดทำความสะอาดล้างผักเสร็จเดี๋ยวแนนก็เอาไปลวกน้ำร้อนที่กำลังเดือดก่อนนำไปผัด ลวกไม่ต้องนาน เพราะเวลาเราเอาไปจิ้มกินกับน้ำพริก ผักจะมีรสชาติหวานกรอบ เวลาเราเอาไปผัดก็ใช้เวลาผัดแค่แป๊บเดียว รสชาติจะออกมาแบบกรอบอร่อยค่ะทุกคน เมื่อก่อนตอนย้ายมาอยู่เนเธอร์แลนด์ใหม่ๆ แนนก็ทำอาหารไม่ค่อยเป็นเลย มาฝึกทำกับข้าวแบบจริงๆจังๆ ตอนใช้ชีวิตอยู่กับสามี เพราะเราต้องทำอาหารกินกันเองที่บ้านทุกวันทำไม่เป็นทำไม่เก่งก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆฝึกไป ในที่สุดทุกวันนี้อยากกินอะไรทำกินเองได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารดัตช์หรืออาหารต่างชาติบางเมนู แค่ประยุกต์ให้มันเป็นรสชาติสไตล์ของเราเอง ประสบการณ์ชีวิตมันสอนเราค่ะทุกคน ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ยิ่งเรื่องของอาหารการกินด้วย เรายิ่งต้องหัดช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ไม่เช่นนั้นการใช้ชีวิตในต่างแดนของเราจะไม่มีความสุข ยิ่งคนไทยเราเรื่องอาหารการกินนี่สำคัญมาก ลองไม่ได้กินข้าวสัก 3-4 วันโห ร่างกายมันทรมาน เหมือนชีวิตขาดอะไรไปสักอย่าง คิดถึงข้าว อยากกินข้าว ชีวิตนี้ขาดข้าวไม่ได้เลย เพราะเราเติบโตมากับข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวสวยเอ่ยข้าวเหนียวเอ่ยเวลาแนนกับสามีไปเที่ยวในประเทศแถบยุโรป ถ้าไปเกิน1อาทิตย์ แนนจะพกมาม่าติดไปด้วย หรือบางทีแนนก็ชวนสามีไปหากินข้าวตามร้านอาหารจีน หรือร้านอาหารเอเชีย เพราะแนนเชื่อว่ามันต้องมีเมนูข้าวให้เรากิน ช่วยให้หายอยากหายคิดถึงได้บ้างล่ะ แล้วมันก็ช่วยได้จริงๆค่ะทุกคน เมื่อหลายวันก่อนแนนตัดคลิปเสร็จก็โหลดคลิปลงในแต่ละแพลตฟอร์ม คือแนนจะถ่ายคลิปตัดต่อคลิปเกือบทุกวัน แต่ถ้ามีงานบ้านต้องให้ทำเยอะ เช่นใช้เวลาทำความสะอาดบ้านเกือบทั้งวัน หรือมีธุระนอกบ้าน แนนก็ไม่มีเวลาทำคลิป ต้องยกยอดไปทำในวันถัดไป หลังจากที่โหลดคลิปเสร็จ แนนก็เกิดไอเดีย อยากกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆ ที่แนนเคยลงไว้ตั้งแต่เริ่มทำช่องใหม่ๆ ว่าแนนเริ่มทำคลิปลงแต่ละช่องมากี่ปีแล้ว เริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะแนนก็ทำช่องมานานแล้ว จำได้ว่าเริ่มเรียนคอร์สออนไลน์ตั้งแต่ปี 2020 แต่ยังไม่ได้ฝึกทำคลิป จนมาเข้าคอร์สเรียน ตัดต่อทำคลิปสร้างคอนเทนต์ ในระหว่างที่เรียนก็มีการฝึกทำคลิปสร้างคอนเทนต์ไลฟ์สดด้วย จนเรียนจบ ครูก็มีคอร์สพิเศษแถมให้ เป็นการฝึกทำคลิปวิดีโอเป็นเวลา 90 วัน โดยที่เราต้องเปิดเพจ เปิดช่อง เพื่อนำคลิปวิดีโอที่เราทำไปลงในเพจในช่อง YouTube ของเราด้วย จากไอเดียความอยากรู้ แนนก็เข้าไปไล่ดูในแต่ละแพลตฟอร์มทั้ง YouTube เพจ Facebook และ TikTok ด้วย โห แนนเริ่มทำช่องตั้งแต่ปี 2021 นับรวมๆก็เข้าปีที่ 5 แล้ว แนนกลับไปดูหลายๆคลิป ตอนที่เริ่มฝึกทำคลิปวิดีโอช่วงแรกๆ เอามาเปรียบเทียบกับการทำคลิปในปัจจุบัน ฝีมือมันช่างต่างกันมาก แนนพูดกับตัวเองว่า เราได้พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าเป็นเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอ เทคนิคการถ่ายคลิป การเขียนคอนเทนต์ การเล่าเรื่อง เราถ่ายทอดได้เป็นธรรมชาติ มากกว่าตอนเริ่มทำคลิปหลายปีก่อน ทุกวันนี้เห็นตัวเองชัดเจนมากขึ้น ในเรื่องการทำคอนเทนต์ ในการสร้างคลิปวิดีโอของตัวเอง จากที่เมื่อก่อนทำแบบลองผิดลองถูก ให้คำตอบตัวเองไม่ได้ ว่าเราจะทำช่องไปในทิศทางไหนดี ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลหลากหลายลู่ทางที่แนนได้เข้าไปเรียนรู้ และในขณะเดียวกัน แนนก็ได้ลงมือทำไปพร้อมๆกัน จนมาถึงวันนี้ภูมิใจในตัวเองมาก ช่วงที่เริ่มเรียน เริ่มทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ แนนไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้อะไรเลยในด้านนี้ ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ถามว่าท้อไหม มีท้อบ้าง เพราะเราทุ่มเทใช้เวลากับการทำงานอย่างตั้งใจ แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ แถมเครียดด้วย กลัวส่งงานไม่ทัน ตามเวลาที่ครูกำหนดถือเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายความสามารถของตัวเองอย่างมาก และแนนก็ผ่านมาได้กับคอร์ส 90 วัน Challenge คือเราทำสำเร็จ ถึงแม้ช่วงเวลานั้นจะมีอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาท้าทายการใช้ชีวิตของแนน โดยที่เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเหตุมันเกิดจากอะไร แต่โชคดีที่เรามีสติ เราไม่เสียเวลาชีวิตไปโฟกัส สิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต แนนเปลี่ยน mindset เปลี่ยนตัวเองคือโฟกัสกับเป้าหมาย ให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่เรากำลังใช้เวลาเรียนรู้ เพราะแนนต้องการทำงาน ต้องการสร้างรายได้ให้ตัวเอง พยายามเรียนรู้พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนได้รับคำชม ได้รับคำแนะนำ ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาติดตามดูคลิปเรา สิ่งเหล่านี้เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ทำให้แนนมีพลังพร้อมลุยกับสิ่งที่เราทำอยู่ และเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเรียนรู้ปรับปรุงการทำงานของตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเป้าหมายชัดเจนแค่ลงมือทำเพราะนี่คือโอกาสของการใช้ชีวิตในโลกของประตูบานใหม่ที่เปิดโอกาสให้เรา แนนเล่ามาซะยาวเลย ตอนนี้การทำอาหารเย็นก็ใกล้เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ